สวัสดีครับพี่น้องชวนชมนะครับช่วงหารถใช้งานนะครับนี่เลยนะครับ โตโยต้าสามห่วงนะครับ เกียร์ธรรมดาเครื่อง พันหกร้อย นะครับสภาพเรียกว่าเอาไปใช้งานได้นะครับสีไม่สวย ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับภายในก็ใช้งานได้ครับเรียกว่าหารถใช้งานก็ต้องได้สภาพนี้ปีนี้นะครับ สามห่วงเป็นรถที่ทนอึดแล้วครับ ราคาระดับนี้ต่อรองได้ครับผมลองชมดูก่อนนะครับจะเอาไปใช้งานได้หรือเปล่านะครับรถอยู่สุพรรณบุรีนะครับใครอยู่ย่านนั้นก็ลองโทรเจรจาสอบถามนะครับ นี่นะครับสภาพนี้เลย ไปต่อรองดูนะครับว่าจะได้ราคาไหนถ้าใครเน้นว่าเอาไว้ใช้งานสะดวกสบายนิดหน่อยไม่ต้องสวยหรูก็ลองชมดูนะครับถ้าราคาเน้นใช้งานราคาไม่แพงผมก็ต้องลงไปที่นี่แหละครับสามห่วงนี่แหละครับมันอึดทนแน่นอน ลองชมดูก่อนนะครับเนี่ยไปได้ทั้งบ้านอยู่ครับใช้งานได้แค่ว่าไม่สวยนะครับไม่ต้องผ่อนเติมน้ำมันก็ขับได้เลยนะครับอะไหล่ก็เรียนรู้จากในห้องของสามห่วงขับครับเขามีขายเยอะแยะช่างก็เก่งครับเพราะตัวนี้มันไม่ต้องใช้เทคโนโลยีในการซ่อมอะไรมากครับ ไปศึกษาดูได้ครับในแฟนเพจ Facebook สามห่วงขับ เอ อี ขับอะไรประมาณนี้ครับ ก็สภาพเน้นใช้งานครับใช้งานได้ปกตินะครับแอร์เย็น ช่วงล่างดีขับได้ครับเครื่องก็นิ่มนิ่งครับเขาแจ้งมาแบบนี้ก็ ลองชมดูนะครับขอบคุณครับ